เพราะช่วงต่อเนื่องเป็นช่วงที่สำคัญ อย่างได้บอกแล้วว่าเหมือนกับเรา หุงข้าวต้มแกงเนี่ย ต้องการไฟ ที่ต่อเนื่องสักพักหนึ่งมันก็จะสุก จิตของเราก็เหมือนกันในช่วงความต่อเนื่องของความเพียร ซึ่งมันจะหนักหน่อยก็ถือว่าเหมือนไฟถ้าเร่งไฟหนักของก็สุกไว จิตของเราถ้าเราทำความเพียรต่อเนื่องกันรู้สึกจะหนักสักนิดหนึ่งแต่จิตของเราก็จะเปลี่ยน จากภาวะที่มันเคยอยู่กับความคิด มาอยู่ความรู้ได้ไว นี่ความหมายว่าเราทำไมเราต้องเก็บต่อเนื่อง ยิ่งทุกข์ ทั้งกายทั้งใจมันก็ยิ่งเห็นธรรมได้ไว ถ้าเราไม่เห็นทุกข์ก็จะไม่เห็นธรรม เหมือนกับมืดอะ ถ้ามันไม่มืดสว่างมันก็ไม่ปรากฏ นะ ตัวปรากฏ เรารู้จักว่าเป็นสว่างเพราะมีความมืดเข้ามา เทียบให้เห็นความสว่าง ถ้าโลกนี้มีแต่ความสว่างเราก็ไม่รู้จักความมืดถ้าโลกนี้มีแต่ความมืด เราก็จะไม่รู้จักความสว่าง ถ้าโลกนี้มีแต่ความทุกข์ เราก็จะไม่เห็นตัว ไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมชาติที่ตัดกัน เพราะนั้นเวลาทุกข์ ให้เรารู้ว่ามันทุกข์นั่นเองเราอย่าไปกลัวแต่แก้ไขปรับไปเรื่อยๆ แต่คนทั่วไปทุกข์ไม่รู้จักทุกข์มืดไม่รู้จักมืดก็อยู่ในความมืดตลอดเวลา ทุกข์ไม่รู้จักทุกข์เราอยู่กันในความทุกข์ตลอดเวลา เพราะนั้นเวลาทุกข์ เวลานั่งไปนานๆทางกายก็เจ็บก็เกร็งก็เครียดตึง ปวดนู่นปวดนี่ก็ให้รู้ไปเรื่อยๆไม่ต้องไป ถ้าเราไม่รู้ทุกข์ก็คือเข้าไปเป็นมันฉันทุกข์ฉันทรมานฉันปวดฉันหิวฉัน เจ็บฉันเหนื่อยอะไรเนี่ยมันก็นั่นเข้าเป็นทุกข์ แต่เราเห็นอ๋อความปวดไปอย่างนี้ ก็ปรับไปอ๋อความเมื่อยไปอย่างนี้ก็กลับปรับไปนี่เขาเรียกว่าเห็นทุกข์เราจะแก้ทุกข์เป็น แต่คนส่วนใหญ่เราเป็นทุกข์เราไม่เห็นทุกข์เราถึงแก้ทุกข์ไม่เป็น เราก็ไปเป็นทุกข์ตลอดพอกายเป็นทุกข์ใจก็เป็นทุกข์ด้วย นี่พอเราเห็นทุกข์ทางกายปั๊บเราแก้ไขทุกข์ทางกาย มันก็ไม่เข้าไปสู่ใจ ใจก็เป็นอิสระจากทุกข์ เนี่ยรู้อย่างเงี้ย มันจะทุกข์ขนาดไหน เราก็ไม่กลัวละเราเจตนาที่ให้มันทุกข์ ไฟเราจะเร่งขนาดไหนเราก็ไม่กลัวเพราะเจตนาให้มันร้อน เพื่อ ข้าวแกงจะได้สุกไว นะถ้าไฟอ่อนๆแกงสักหม้อเริ่มเนี่ยถ้าไฟอ่อนๆเป็นไง มันจะไม่สุกนะต้มข้าวก็ไม่สุกสักที เหมือนกันถ้าเรามีทุกข์มากๆถ้าหากว่าเราใส่ตัวรู้เข้าไปรู้ชัดๆมันก็ทุกข์นั้นก็จะถูกเปลี่ยนได้ ถูกเปลี่ยนเป็น ไม่ทุกข์ถูกเปลี่ยนเป็นแสงสว่างถูกเปลี่ยนเป็นความเข้าใจถูกเปลี่ยนเป็นปัญญา เพราะนั้นทำไปนานๆเราพยายามที่จะดูให้ทุกข์ให้ชัดๆแต่ถ้าหากว่าเราทำตรงนี้ไม่ได้เราจะก็เข้าไปเป็นทุกข์ ทำไมกูมานั่งแบบนี้ทำไมต้องมาทรมานแบบนี้ทำไมมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในใจมากมายอันนั้นเรียกว่าเข้าไปเป็นทุกข์ เพราะเราไม่เห็น ทุกข์เราจึงเกิดปัญหาเกิดความคำถาม ปัญหาคือคำถามทำไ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 มนี่ และคำถามคือปัญหาปัญหาคือความเหตุเกิดทุกข์ แต่พอเรามาฝึกตัวรู้ตัวนี้ที่เราฝึกเนี่ย ตัวรู้ตัวนี้มันก็จะ พยายามใจมันก็จะมาแยกอยู่กับกาย แต่ถ้าเราไม่กระตุ้นตัวรู้นะใจมันจะคอยเข้าไปอยู่กับความคิด เผลอไม่ได้เข้าไปอยู่ในความคิดเพราะอะไรเพราะเราอยู่กับมันมาตลอด หลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ไม่ใช่อยู่ตั้งแต่เกิดนะ มันดูก่อนนั่นอีก เพราะนั้นเผลอไม่ได้เผลอจากการตามรู้ปั๊บเพราะนั้นคนใหม่เนี่ยพยายาม จับความรู้สึกส่วนใดส่วนหนึ่งให้ชัดๆเอาไว้ถึงแม้ว่ามันสร้างจังหวะมันหนักมันเหนื่อยแล้วก็ พลิกมือเล่นก็ยังดีหรือแม้กระทั่งขยี้มือเล่นก็ยังดีเพื่อให้ใจของเราได้มีที่เกาะเกี่ยว เพราะกระแสของความคิดมันเหมือนน้ำเชี่ยว เราก็ไปขวางน้ำเชี่ยวถ้าเราไม่มีที่เกาะที่เกี่ยวนะ กระแสน้ำเชี่ยวก็พัดเราไป แต่เรามีที่เกาะที่เกี่ยวสักนิดหนึ่งถ้าเราไม่อุฟังเราก็จับต้นไม้จับกิ่งไม้จับเรือจับแพเนี่ยอย่างน้อยมันก็ไม่ถูกกระแส น้ำพัดไป แต่ถ้าเรามีที่เกาะที่เกี่ยวกายเนี่ยมันเปรียบเสมือนฝั่งเปรียบเสมือนเรือเปรียบเสมือนแพ การที่เรากระตุ้นความรู้สึกส่วนใดส่วนหนึ่งมาอยู่กับกายเนี่ยเหมือนเรามีที่เกาะที่เกี่ยวกระแสของความคิดกระแสของอารมณ์ กระแสของความปรุงแต่งความฟุ้งความฝันมันจะไม่พัดเราไป ไม่พัดลงไปในที่จมลึก พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า ห้วงน้ำ คือโอคะสงสาร โอคะคือห้วงน้ำที่พัดสัตว์ทั้งหลายลงไปมันมีอยู่สี่ห้วง ห้วงแรกเรียกว่ากาโมคะ วังน้ำใหญ่คือหาดคือเหี่ยวของน้ำเหมือนน้ำตกคือกาม คือความอยากทั้งหลายเนี่ยมันเป็นกระแสที่เชี่ยว ความอยากที่เป็นราคะตัณหาความอยากที่เป็นความ ยึดความถือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันแรง เผลอไม่ได้เผลอก็ไปอยู่กับสิ่งที่มันอยากนั่นแหละนี่เขาเรียกว่ากระแส โอคะคือกาม อันที่สองทิฏโถคะกระแสคือความคิด ความคิดความเห็นความจะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้โปรเจกต์ วางแผนวันหนึ่งไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวคิดอยู่ในตกในกระแสของความคิด นี่คือเรียกโอคะ คือห้วงน้ำเราจะจมลงไปในความคิดนั่นแหละจมลงไปห้วงน้ำจมแล้วจมแล้วก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยเห็นเรือเห็นแพ แต่พอเรามากระตุ้นความรู้สึกตัวทางกายชัดๆนี่เหมือนเราเกาะเรือเกาะแพเกาะฝั่งได้ เราก็ออกมาจากความคิดได้ นะ เรียกว่าโอคะคือความคิดเห็น อันที่สาม ภโวคะ โอคะคือภพ ภพคือสภาวะเราเนี่ย ว่าเราเป็นอะไรเราเป็นใครเราเป็นหญิงเราเป็นชายเราเป็นพ่อเราเป็นแม่เราเป็นพระเราเป็นเณรเราเป็นเถรเราเป็นชีเราเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเราเป็นสารพัดที่เราคิดว่าสมมุติว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ความจริงมันไม่ได้เป็นอะไรมันก็คือกายกับใจธาตุสี่ขันธ์ห้าถ้าเราคิดว่าเราเป็นพ่อ ลูกมาพูดกับเราไม่ดีไอ้ความเป็นพ่อ มันก็แสดงตัวแล้ว เราเป็นพ่อเขาทำไมไม่เชื่อคิดน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจถ้าเราเป็นแม่ลูกดูถูกลูกมาประมาทลูกมาสบประมาทเราก็ความเป็นแม่ภพแห่งความเป็นแม่ก็ปรากฏแล้ว น้อยใจเสียใจเราคิดว่าเราเป็นสามี ภรรยาไม่เคารพดูถูกดูแคลน เราก็ทุกข์เพราะภพของเราละเราคิดเป็นภรรยาสามีดูถูกด่าทอเราก็ทุกข์เพราะความคิดเห็นไหม เนี่ยทุกข์เพราะภพว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ใครมาแตะต้องเราเป็นครูเขามาด่าเราว่าเราไม่ใช่ครูเนี่ยเราก็ทุกข์เพราะความเป็นครู เราเป็นอะไรมันก็ทุกข์เป็นอันนั้นนะเขาเรียกว่าภพภโวคะเป็นกระแส แล้วก็ อวิชโชคะโอคะคือห้วงน้ำคืออวิชชา คือความไม่รู้เขาเรียกรู้เท่าไม่ถึงการความเพ้อเลอความไม่รู้เท่าทันเราถูกหลอกถูกต้มถูกตุ๋นด้วยความคิดถูกตัณหามันหลอกไป กินนั่นไปซื้อนั้นซื้อนี้จะเอานั่นเอานี้ทั้งที่ไม่จำเป็นอ่ะ บางอย่างบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นเราก็ซื้อบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นเราก็กินบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นเราก็ไปบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นเราก็พูดอย่างเงี้ยนะเพราะเราไม่รู้ตัว เขาเรียกอวิชโชคะ มันเยอะมากๆเพราะนั้นเราไม่ตกห่วงนี้ก็ไปตกห่วงนี้ไม่ตกห่วงกามก็ไปตกเรื่องทิฏฐิไม่ตกเรื่องทิฏฐิก็ไปตกเรื่องภพไม่ตกเรื่องภพก็ไปตกเรื่องอวิชชา แล้วก็จมผุดจมพูจมผุดจมพูอยู่ในห่วงของความคิด ห่วงของความเห็นห่วงของความอยากห่วงความเป็น ห่วงของความไม่รู้นี่แหละ เนี่ยมันเยอะมากๆเลยถ้าเราจะคิดไป แต่หลวงพ่อเทียนเราโชคดีที่เราพบหลวงพ่อเทียนแต่พระพุทธเจ้าท่านชี้แนะไว้แล้วแต่ไม่มีใครเอามา ขยายผายแผ่ให้มันเห็นชัดแจ้ง พอเรามาพบหลวงพ่อเทียนปั๊บ ถึงได้รู้ว่าอ๋อ วิธีการไม่ยาก วิธีการไม่ยากคือความคิดเป็นต้นเหตุ เหมือนน้ำน่ะ ในแอ่งในแก่งในวังใน ห้วยเนี่ยถ้าไม่มีน้ำเนี่ยเราจะจมไหม ไม่จมใช่ไหม แต่พอมีน้ำอย่างเดียวนะมันก็กลายเป็นหาดเป็นแก่งเป็นแหว่งเป็นวังเป็น ห้วงเป็นทะเลขึ้นมา ที่นี่เมื่อก่อนหลายแสนปีมันอาจจะกลายเป็นทะเลใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีน้ำนี่เราก็อยู่ได้สบาย ความคิดเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำมันไหลมาเรื่อยๆไม่ขาดสาย เรารู้ไหมว่าวันมันไหลเรื่องอะไรมาเรื่องกามไหลมาเรื่อง ภพไหลมาเรื่องทิฏฐิไหลมาเรื่องอวิชชาไม่รู้ตัวไหลมาเป็นแอ่งใหญ่ เราก็ไปตกในความคิดจมจ่อมอยู่ในความคิดคิดพอใจคิดไม่พอใจถ้าหากว่ารักเราคิดแต่เรื่องรักเวลามันชังคิดแต่เรื่องชังเวลาเราชอบก็คิดแต่เรื่องชอบเวลาไม่ชอบก็คิดแต่เรื่องไม่ชอบอยู่นั่นน่ะเห็นไหม มันเพราะความคิดตัวเดียว มันเป็นปัญหา เพราะนั้นหลวงพ่อเทียนบอกว่าให้มาจัดการกับความคิดแล้วความคิดเป็นนามธรรมไปจัดการได้อย่างไร นะ มันเหมือนเงา เอามายก อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเงาปรากฏแล้วเนี่ย เราจะไปไล่เงามันไล่เท่าไหร่ไม่ได้ แต่เราต้องมาจัดการกับตัวนี้ พอเอาตัวนี้ออกเงาก็ไม่มีแล้วเห็นไหม รูปนี้เหมือนกับไอเนี่ย นามเนี่ยเหมือนนั่นเหมือนเงานะ นามมีสองอย่างหนึ่งนามล้วนๆคือแสงสองนามรูปคือเงาที่ปรากฏ สามรูปนามคือตัวนี้ เพราะนั้นหลวงพ่อเทียนเบื้องต้นที่สุดในวิธีการหลวงพ่อเทียนให้รู้จักรูปนามคือให้รู้จักตัวนี้ก่อน สองให้รู้จักนามรูปคือเงา สามให้มารู้จักความรู้สึกตัวคือนามล้วนๆคือสติคือแสง นะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ ไม่ปรากฏไม่มีแสงเงามีไหม มีแสงแต่ไม่มีวัตถุเงามีไหม มันสัมพันธ์กัน แต่นั้นสามอย่างนี้เราจะหาอะไรก่อนหาแสง หารูปอันนี้หรือหาเงา หาอะไรก่อน
หาดูว่าลูกว่ามันสวยไหม
เราเข้ามาที่นี่ถ้าเรามันมืดเนี่ยเราควรหาอะไรก่อน
หาแสง
หาแสงก่อนชีวิตเราเกิดมาเรามืดทั้งนั้นนะใช่ไหมมืดด้วยความโลภมืดด้วยความโกรธความหลงสิ่งที่เราต้องหาก่อนคืออะไร คือแสงสว่างคือปัญญา แต่ว่าใครมาสอนเราบ้างเวลาเราเกิดมาใช่ไหมพ่อแม่เราก็มืดมาทั้งนั้นถ้าพ่อแม่ไม่มืดก็ไม่มีเราเหมือนกันถ้าเราไม่มืดเราก็ไม่มีลูกเราเหมือนกันนะใช่ไหม เราอยู่ด้วยความมืดอ่ะ ทั้งที่เรารู้แต่ว่าเราทำไม่ได้เพราะไม่มีใครมาชี้เรา นะ เราก็มืดกันไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้านำมาบอกว่าชูแสงสว่างในที่มืดที่บอกวันก่อนว่าหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางชูแสงสว่างในที่มืด หน้าที่ของพระพุทธเจ้าหน้าที่ของครูบาอาจารย์ เมื่อท่านชูแสงสว่างคืออะไรคือความรู้สึกตัวนี่คือแสงสว่าง เราก็มาทำความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆในขณะที่รู้สึกตัวเนี่ย มันก็จะมีอะไรเข้ามา ใครเป็นผู้รู้ กายเป็นผู้รู้หรือใจเป็นผู้รู้ <coughs> เรารู้อะไรรู้กายหรือรู้ใจ ที่เราทำเนี่ยรู้กายหรือรู้ใจ รู้ทั้งสองอย่างเรียกว่ากายคือรูปใจคือนามรู้ทั้งกายทั้งใจขณะที่เรายกเนี่ยถ้าไม่มีใจเนี่ยจะยกได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่มีกาย เราก็ยกไม่รู้ถ้ามีกายนี่ตัวรู้ก็ไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาศัยกายอาศัยใจเนี่ย สร้างตัวรู้ ตัวรู้ที่มันมีอยู่แล้วท่านเรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ตัวรู้ที่เราเจตนาสร้าง ตัวรู้ตัวนี้เรียกว่าญาณ ไม่ใช่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่เป็นตัวญาณตัวเดียว ญาณังอุทปธิจักขุง จักขุงอุทปธิญาณังอุทปธินั่นหมายความว่าเราต้องสร้างดวงตา สร้างดวงตาขึ้นมาก่อน คือปัญญาปัญญาคือดวงตา ตัวรู้คือแสงสว่างคือญาณคือสติ เนี่ยเราก็มาสร้างตัวรู้ตัวนี้ ถ้าหากว่าความมืดมันมากก็แสงสว่างก็ต้องมาก ความมืดตื้อๆเนี่ยเราจะใช้แสงสว่าง3แรงเทียน5แรงเทียนไม่พอ ต้องเป็น100แรงเทียน1,000แรงเทียนขึ้นไป เหมือนกันตัวรู้ เรารู้ได้ไงเรามืดก็เพราะเราเผลอที่แหละมันคิดที่นั่นมืดมันปรากฏแล้วใช่ไหมมืดปรากฏตอนที่เราเผลอคิดนั่นแหละ แต่ถ้าเราตั้งใจคิดเป็นแสงสว่าง แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจคิดความคิดมาเองเป็นความมืด เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเราระหว่างความคิดที่เราตั้งใจคิดกับความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดเนี่ยอันไหนมันมากกว่า ใช่ไหมที่เผลอคิดมันมากกว่านั่นน่ะความมืดที่มันมาเองเนี่ยมันเยอะกว่า แต่ว่าความมืดที่เรารู้ว่า เราก็รู้พอเข้าไปรู้ปั๊บมันเป็นแสงสว่างในที่ไหนก็ตามที่มันมืดสิ่งแรกเราก็จะต้องหาไฟฉาย หาคบเพลิง เรารู้ว่ามันเป็นความคิดเราก็สร้างตัวรู้ขึ้นมา รู้ขึ้นมาพอรู้ชัดๆความคิดเป็นไงอยู่ได้ไหม ไม่ได้หายไป นะ นี่คือ <coughs> หลักการง่ายๆอย่างเนี้ยแต่ทำไมทำยากเพราะเรายังสงสัย ยังไม่แน่ใจ ยังไม่มีประสบการณ์ นะ เพราะณวันนี้เนี่ย <coughs> หลวงพ่อทำมา 20-30 ปีหลวงพ่อไม่สงสัยแล้ว หลวงพ่อทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น แต่พวกเราธรรมดานะมาซับ3 วัน 5 วันจะให้หายสงสัยเหมือนหลวงพ่อมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ให้ใช้ศรัทธาไปก่อน ให้เชื่อไปก่อน ให้ทำไปก่อน แล้วปัญญามันก็ค่อยเกิดมา แต่ก่อนหน้านี้มันก็เกิดปัญญาก่อนนะเกิดปัญญาว่ามาทำอย่างนี้มันน่าจะดีมาทำอย่างนี้ มันเป็น สิ่งที่มีเหตุมีผลนะ เกิดความคิดอย่างนี้ก่อน ทำไมเรียกว่าเหตุมีผล ก็เพราะว่ามีคนมายืนยัน มีครูบาอาจารย์มาบอก มีคนอย่างครูตายมีคนอย่างครูราชัน ไปทำมาแล้วมายืนยันกับพวกเรามีพี่เลี้ยงอย่างคุณ นกยุงแม่ชีอาจารย์ยุทธคุณจิราพรคุณมาเป็นแบบอย่างให้เราแสดงว่าบุคคลเหล่านี้ได้ทำมาก่อนไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะมาทำกันมีบุคคลที่เป็นตัวอย่าง ให้เราเห็นให้เรารู้มาก่อนว่าบุคคลเหล่านี้ถ้าเขา จะโง่เราก็โง่กว่าเราโง่ก่อนเราแต่เขาคนเหล่านี้ไม่ใช่คนโง่เขาก็จะต้อง ทำมาก่อนเรา แต่เราก็ทำตาม เราเหมือนกันทำตามพระพุทธเจ้าทำตามพระอรหันต์พระธรรมพระอริยเจ้าท่านทำมา 2-3 พันปีแล้วแล้วเราทำไมทำไม่ได้ อันนี้ลักษณะคิดแบบนี้เขาเรียกเกิดปัญญาหาเหตุหาผล หาต้นหาปลายก่อนจะเชื่อ พอมันมั่นใจแล้วทีนี้โอ้มันนั่งสร้างจังหวะอย่าง ไม่ลังเลแล้วทีนี้ ก็ <coughs> เริ่มมีหลักฐานมีข้อมูลยืนยันนะ แล้วนั่งสร้างจังหวะตามรู้ไป เพื่อที่จะตัดทอนความคิดอันเกิดจากความสงสัยนี่ออกไป แต่ความคิดโดยความเผลอความคิดด้วยความไม่รู้เนี่ยมันก็เป็นมาบางครั้งบางคราวเราค่อยตัดไปมันก็เป็นการสู้ศึกหน้าเดียว คือหมายความว่าเราต้อง พยายามที่จะรู้ในส่วนที่เรายกเราเคลื่อนเนี่ย พอนานๆไปเนี่ย ไอ้ตัวที่เรารู้ที่มือเนี่ยมันไม่พอละ ไอ้ตัวที่มัน เป็น กฎไตรลักษณ์มันทำงานอยู่ด้วยขณะนี้ทำงาน มานั่งนี่ไม่ถึงชั่วโมงไปหนักไหม หนักแล้วใช่ไหม เราก็ไปรู้ตัวนั้นด้วยนี่เรียกว่ารู้กายถ้าไปรู้ตัวนั้นด้วยคือเรียกว่ารู้เวทนา รู้เพื่ออะไร รู้เพื่อที่จะ เรื่องของทางกายเนี่ย เรื่องของเวทนามีอย่างเดียวคือต้องบำบัด ต้องบำบัดถ้าไม่บำบัดแล้วนี่มันก็จะเพิ่มทุกข์ ทุกข์ตัวนี้มันก็จะล้นไปสู่จิต ถ้าหากว่า หนักหน่วงมากๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตคืออะไร ความไม่สบายใจใช่ไหมความไม่พอใจความหงุดหงิดความรำคาญความเบื่อหน่ายนั่นแสดงว่าความไม่สบายของกายมันล้นไปสู่อะไร ล้นไปสู่ใจแล้ว ถ้าเราไม่บำบัดที่กาย ระหว่างบำบัดความไม่สบายที่กายกับบำบัดความไม่สบายที่จิตเนี่ยอันไหนง่ายกว่า กายง่ายกว่าใช่ไหม เราก็รีบบำบัดซะถ้าไม่รีบบำบัดปล่อยไว้นานๆมันเข้าไปสู่จิตยากละทีเนี้ย ยากละ ระหว่างความไม่พอใจกับความปวดที่ขาเนี่ย อันไหนบำบัดง่ายกว่า ใช่ไหมที่ขาแค่นี้มันก็ไปแล้วเนี่ย แต่ถ้าโยมไม่พอใจอะไรขึ้นมาเนี่ยโยมจะพลิกจะเปลี่ยนกี่จังหวะกี่ท่าเนี่ยมันก็ยังไม่พอใจอยู่นั่นแหละใช่ไหม ดังนั้นเธอก็เลยบอกให้บำบัดความไม่สบายกายให้ดีถ้าไม่บำบัดให้ดีถ้ามันหนักมันหน่วงมันถ่วงมันทับมันไปเกิดความไม่สบายใจ พอไปเกิดความไม่สบายใจการจะเอาความไม่สบายใจออกมันยาก เพราะอันนั้นคือตัวสมุทัยที่แท้จริง แต่ไอตัวความไม่สบายกายเนี่ยมันไม่ใช่ตัวสมุทัยเขาเรียกว่าตัวทุกขลักษณะ คือมันเป็นทุกข์ที่มันเกิดจากไตรลักษณ์ เป็นสิ่งที่เราต้องบำบัดแก้ไขได้ แต่ทุกข์อันเกิดจากตัว สมุทัยคือตัวเหตุคือความอยาก ความชอบความไม่ชอบเนี่ยมันเป็นสมุทัย แต่ตัวไม่สบายกายเนี่ยมันไม่ใช่เหตุนะแต่เป็นตัวร่วมของเหตุ เป็นตัวร่วมหมายความว่าถ้าเราไปบำบัดไม่แก้ไขไม่จัดการมันให้ดีเนี่ยมันก็ไปเกิดตัวนั้น ดังนั้นจึงบอกว่าการบำบัดแก้ไขทางกายเนี่ยมันง่าย เราก็ ทำเสมอปรับตรงนั้นปรับตรงนี้นั้นเวลานั่งปฏิบัติหลวงพ่อถึงคอยเตือนว่าคอยบำบัดแก้ไขนะ เพราะถ้าไม่บำบัดแก้ไขตรงนี้มันก็จะไปเกิดตรงนั้นมันจะยากกว่า นะ อันนั้นเองเนี่ยแค่นี้ง่ายๆไม่มีอะไรยากแต่ถ้าเราจับหลักตรงนี้ได้นะ มันจะพัฒนาไปเองมันจะเกิดสติเกิดปัญญาเกิด วิธีการของมันเอง นั้นเรียกว่าได้ดวงตา เมื่อพระพุทธเจ้าท่านเปิดดวงตาเราท่านให้แสงสว่างหน้าที่การเดินทางไม่ยากละ เราหาวิธีเดินเอาเอง แต่เบื้องต้นเราจะต้องเกิดดวงตาและเกิดแสงสว่าง ดังนั้นในธรรมจักรท่านจึงสวดจักขุงอุทปาธิ จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณังอุทปาธิ ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราคำว่าญาณได้แก่อะไรปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิได้แก่ปัญญาได้แก่แสงสว่างได้แก่วิชา นั่นหมายถึง ญาณแปลว่าตัวรู้ ไอ้ตัวรู้นี่เกิดได้ไง คำว่าตาเปิดหมายถึงว่าได้สติ ญาณเกิดหมายถึงว่าได้ปัญญา แล้วสติปัญญาเกิดจากอะไรเกิดจากตัวที่เราลงมือทำ คือสติสัมปชัญญะ และสติสัมปชัญญะเกิดจากอะไรเกิดจากอาตาปีคือขยันทำขยันรู้ เรียกว่าอาตาปี ที่เราสวดทุกวันในสติปัฏฐานสูตรนะ อันนี้เป็นตัวสติปัฏฐานสูตรในนิยามในความหมายของการเคลื่อนไหว แต่ในสติปัฏฐานสูตรเขาในหลักสูตรของพุทโธพวกหนอพวกสัมมาหังเขาอธิบายอีกแบบหนึ่ง เขาไม่ได้อธิบายแบบนี้มันจึงทำยากไง มันจึงรู้ยาก แต่พอเรามาพบวิธีการหลวงพ่อเทียนท่านอธิบายแบบนี้มันเลยรู้ง่ายเข้าใจง่าย ซึ่งตามปกติคนในระดับเราเนี่ยจะมารู้เรื่องนี้ไม่ใช่ของธรรมดาเลยนะแต่เราก็รู้ได้ เพราะมีครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้เห็นรู้แจ้งเห็นจริงเรื่องนี้ท่านมาอธิบายจนชัดเจน คนโง่ๆอย่างอาตมาก็ทำเป็นและโยมทั้งหลายที่มีประสบการณ์ชีวิตมามากกว่าอาตมามันก็ยิ่งทำง่าย ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแต่ว่าเรารู้สึกตัวได้ไว นะรู้สึกตัวได้ไวทำให้เรารู้ว่าร่างกายนี้มันหนักตรงไหนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนก็ปรับไปเรื่อยๆจิตใจมันไม่สบายตรงไหนมันคิดตรงไหนก็ปรับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งการที่เราเข้าไปปรับกายปรับใจบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยมันกลายมาเป็นตัวรู้ตัวญาณปัญญา ตัววิชา แล้วเกิดแสงสว่างในใจ เพราะอะไรจิตของเราที่มันมืดอ่ะเพราะมันส่งออกไปข้างนอก เหมือนไฟฉายอ่ะมัวแต่ส่องข้างนอกที่ตัวเองมืดใช่ไหม แต่วันดีคืนดีหลวงพ่อเทียนบอกกลับหน้าไฟฉาย กลับเข้ามาดูตัวเอง กลับหันมาดูตัวเองแล้วก็จะเห็นตัวเองชัด เวลาเราเดินทางกลางคืนเนี่ยเราใช้ไฟฉายเนี่ย <coughs> ระหว่างส่องไปข้างหน้ากับส่องที่ทางเดินเนี่ยโยมส่องอันไหนมากกว่ากัน ใช่ไหมถ้ามัวแต่ส่องข้างหน้าไม่ส่องทางเดินไปไง เดี๋ยวไปสะดุดไปเหยียบอะไรที่ไม่รู้เพราะนั้น นานๆก็ส่องข้างหน้าทีไปทางไหนใช่ไหมแต่ทางที่เรากำลังเดินทุกย่างก้าวต้องส่องฉันใดก็ดีตัวรู้ของเราตัวคิดของเราเนี่ยต้องกลับมาส่องที่ตัวเองมากกว่าที่จะคิดไปข้างหน้า อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่แต่เราก็นึกไม่เคยถึงอ่ะเพราะยังไม่เกิดประสบการณ์นะ เรามักจะนึกถึง เหตุการณ์ที่แท้จริงเสมอเหตุการณ์ที่เป็นรูปธรรมภายนอกที่เป็นจริงแล้วเอามาใช้กับส่วนนามธรรมที่กำลังปรากฏ แล้วการปฏิบัติก็จะง่าย นะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อวานหลวงให้ข้อมูลให้ข้อปฏิบัติว่าไงจำได้ไหม ลืมไปละ ข้อสอบเมื่อวานว่าไง ให้ไปดูอะไรเมื่อวาน
ความรู้
ตัวรู้และตัวคิดเนี่ยอันไหนมาก่อนอันไหนมีอยู่ก่อน ได้คำตอบหรือยัง ไปดูทั้งวันเมื่อวานได้คำตอบหรือยังไม่ชี้ได้คำตอบหรือยังตัวรู้แต่กับตัวคิดอันไหนมีอยู่ก่อน
ตัวรู้ต้องมีอยู่ก่อน
แล้วทำไมเราไปอยู่กับตัวคิดอ่ะ
คือ ความที่ว่าเราไม่รู้สึกตัว ทำให้ความคิดมันแทรกเข้ามา
เพราะเราไม่รู้ใช่ไหม รู้ความรู้มีอยู่ก่อนแต่เพราะเราไม่รู้จักตัวรู้ตัวนี้เราก็เลยไปอยู่กับตัวคิดตัวคิดมันมาทีหลังหลวงพ่อเลยเปรียบเสมือนว่าตัวรู้เหมือนเจ้าของบ้าน ใช่ไหมตัวคิดเหมือนกับแขก เราเนี่ยไปเชื่อแขกมากกว่าเชื่อเจ้าของบ้าน ในที่สุดก็แขกเราก็กลายเป็นโจรนะเอาเปรียบเรานั้นเราไปเชื่อความคิดมากกว่าเชื่อตัวรู้ เราไปต้อนรับตัวคิดมากกว่าต้อนรับตัวรู้ เมื่อวานคือข้อสอบข้อนี้ใช่ไหมแล้วใครทำได้บ้าง วันนี้ข้อสอบใหม่ ข้อสอบวันนี้ก็คือว่า เมื่อหลวงพ่อเกริ่นมาว่า ตัว แสง ตัววัตถุ และตัวเงา เราควรที่จะ เห็นอันใดก่อนเห็นอันใดตามมา เราควรจะรู้จักอันใดเป็นอันดับหนึ่ง ควรจะรู้จักอะไรเป็นอันดับสองควรจะรู้จักอะไรเป็นอันดับสาม วันนี้ให้ไปคิดปัญหาเรื่องนี้ ให้ไปทำดู หนึ่งคืออะไร แสงสว่างที่เราต้องทำตลอดเวลาใช่ไหม สอง วัตถุ ที่เราใช้สอยที่เราจับต้อง สาม เงา เพราะฉะนั้นทั้งสามอย่างถ้าเป็นนามธรรมถ้าเป็นกายเป็นใจของเราเนี่ยมันได้แก่อะไร ให้ไปดูชัดๆทั้งสามอย่างเนี่ย แสงคืออะไรเกิดอย่างไร วัตถุคืออะไร อยู่ตรงไหน แล้วเงาคืออะไรเห็นมันไหม เข้าใจไหมปัญหาข้อนี้เข้าใจนะ ที่หลวงพ่อพูดถึงว่าแสง วัตถุเงาอันนี้เป็นรูปธรรมนะ แต่วันนี้โยมลงไปหาในความหมายของนามธรรมมาดูว่า แสงเกิดขึ้นได้อย่างไร วัตถุอยู่ที่ไหน แล้วก็เงา เกิดขึ้นได้อย่างไร ตอนเย็นจะมีการสอบอารมณ์ด้วยแล้วก็มีถามปัญหา ตั้งแต่เย็นวันนี้เป็นต้นไปจะมีการสอบอารมณ์ แต่ช่วงเช้าก็จะได้ให้ หลวงพ่อก็จะได้มาตอบ บางทีที่สอบอารมณ์ไปแล้วตอบถูกบ้างผิดบ้างแต่ช่วงเช้าหลวงพ่อก็จะมาเคลียร์อีกทีหนึ่ง นะข้างนอกเรียบร้อยยังครูราชัน เรียบร้อยแล้วบอกด้วยนะ ดังนั้นเราจะเห็นว่ามันไม่ยาก ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องของนามธรรม นะแต่เราจะต้องมีคุณสมบัติที่หลวงพ่อพูดวันแรกมีสมบัติ5ประการคืออะไรบ้าง หนึ่งต้องมีอะไร มีศรัทธามีความรักใช่ไหม สองมีอะไร มีความขยันที่จะทำลงมือทำ รักแล้วต้องมือทำ สาม มีอะไร มีความรู้สึกตัวที่ปกติไม่ขาดตกบกพร่องไม่ขาดสติสามมีความ ตั้งใจ สี่ มีการสำรวจตรวจสอบ เข้าใจนะ อันนี้คุณสมบัติพื้นฐานนะ ดังนั้นวันนี้ข้อสอบ3ข้อเอาลองไปทำดู ว่าอะไรคือแสงสว่างอะไรคือรูปอะไรคือเงา จำได้นะ ไม่ใช่กลับมาถามตอนเย็นนี้จำไม่ได้แล้วนะ ขี้ลืมนะ ดังนั้นก็เช้าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้กลับพระพร้อมกัน